กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุนสามร้อยยี่สิบบาทของเรานะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนายลูกรักมาไปที่เป็นห้าบาทกันเลยดีกว่ามา อือหือ ไม่น่าจะเป็นลูกรักของเราแล้วแหละโอ้โหยังปั่นโคตรยากเลยยากแบบยากยิบหายเลยหามึงเนี่ย โอ้ไม่ใช่ปั่นโคตรยากมันปั่นไม่ค่อยขึ้นนะหรือดวงกูหมดแล้วก็ไม่รู้ ดวงกูไปกับปีใหม่หมดแล้วก็ไม่รู้โอ้โหลูกเรืออืมมาวายมาจังหวะนี้ไหลสองขีดไหลสองขีดไปแล้วก็ห้าห้าอือ ห้าขีดช่องแรกนะมันไม่เข้านะอะไรวะ เสียดายเฮ้ยสองขีดไป อืม นิดหน่อยพอให้กระชุ่มกระชวยโอ้โหดูภาษาจีนโคตรสวยภาษาจีนเมื่อกี้ ไป อือหือโอ้โอ้โหมา มาแล้วก็สีเขียว สีเขียวภาษาจีนสีเขียวภาษาจีนโอ้โหมาเฉยภาษาจีนสีเขียว อือหือมาเฉยว่ะ นานทีจะเห็นมันแตกไอ้ห่าภาษาจีนสีเขียวไอ้ชิบหาย ไป โอ้สองโอ้สองฟองว่ะนึกว่าสามฟองแล้วเมื่อกี้ มาสองฟองเฉย อือหือ ยังเหงานะมาแค่นิดเดียวแล้วก็เหงานะ โอ้แล้วดูมึงก็ยังปั่นยากเหมือนเดิมนะไอ้ห่าดูก็ยังปั่นยากเหมือนเดิม อุ้ยไหลสองขีดสองขีดสองขีดไหลไปอู้ภาษาจีนสีแดงโอ้ยมาเฉยภาษาจีนสีแดงมาวะ โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห เอาจัดเลยพ่อหนุ่มนี่มาโอ้โหอย่าบอกว่าเกลือนะ เข้ามาจังหวะนี้สองกลมสองกลมกับภาษาจีนไหลไปแล้วก็ห้า มีไหมห้าอู้สองกลมไหลต่อสองกลมไหลไป แล้วก็ห้าขีดมาอือหือไหลไปอีกไหลไปอีกสามสามสาม อู้ยสามช่องแรกทำไมไม่มาวะ สามช่องแรกมาที่สวยเลยเมื่อกี้ ไป ไหลโอ้โหนึกว่าจะไหล แตกทีเดียวโอ้ยหายเอ้ย ไต แล้วก็สองกลมสองกลมมาจังหวะนี้ห้าขีดอืมห้าขีดช่องแรกไม่มาวะ อืมทำงานหน่อยลูกรัก ไอ้ลูกรักทำงานหน่อยสองกลมมา สองกลมไปแล้วก็โอ้วายไม่มีประโยชน์เลย โอ้ สี่รอบมาสี่รอบสุดท้ายห้าขีด ห้าขีดมากับสองโอ้ยโคตรเยอะห้ากลม ห้ากลมห้ากลมอืมไม่น่าจะมีโอ้โห เห็นหางสี่เหลี่ยมแล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่ห้ากลมอ่ะ เสียดายจัดเสียดายจัดเลยมาหวายคู่อย่างนี้เรียบร้อยหวายคู่อีกรอบเรียบร้อยภาษาจีนอือ เออไหลไปดิมา โอ้ยสองขีด เสียดายหมดเร็วก่อนอือ สองร้อยสามสิบหก เออให้มาไหลบ้างเธอไอ้ชายโอ้โหเว้ย โอ้ ปั่นมาสองสามวันนี้โคตรเดี๋ยวโอ้โหโคตรจะแบบ โคตรจะมุดโคตรจะฝืนอ่าเอ้ยปั่นยากชิบหายเลยกว่าจะขึ้นให้ รอบสุดท้ายอืมมา หมด ยังถือว่าได้บ้างอยู่นะอืมสามร้อยเก้าสิบสาม โอ้ สิบบาทสิบบาทสิบบาทลูกรัก สิบบาทลูกรัก ยังเหงานะสิบบาทลูกรักสองสองมาอู้มาเฉยเลยว่าพูดโอ้โหกำลังจะบอกพูดเล่นมาเฉยเลย โอ้โห มา มาไอทิศมา โอ้โหไอหนุ่มอย่าเพิ่งเหงานะไอหนุ่ม เหงาเร็วอะไรขนาดนั้นยังเหงาเร็วอะไรขนาดนั้นฮะ โอ้โหโอ้ยวาย วายมาอย่างนี้สาม มีแต่สองเลยแถวแรก น่าจะมีสามให้สักนิดหนึ่งน่าจะมีสามให้สักนิดหนึ่งภาษาจีนภาษาจีนโอ้โหภาษาจีนสองสี่ไม่ไม่เข้าอ่ะ ไป ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ โอ้สี่เหลี่ยม วายคู่สักสี่ห้ารอบติดต่อกันดิ ไอ้หนุ่ม ไอ้ชายไอ้ทิศ โอ้โหจะประคุณลุนช่อง เอ้ยสองสองไหลไปแล้วก็โอ้โห ไม่ได้มีหวังเลยแย่ไหลก็ไหลอยู่แป๊บเดียวอะโอ้ยหาดู โอ้ ใจเอ้ยพ่อหนุ่มไอ้พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไหลไปพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไหลไปพ่อหนุ่มสองขีดอืม พ่อหนุ่มจะเหงาอย่างเดียวเลยพ่อหนุ่มเนี่ย โอ้โห ไปแล้วก็สามอืมสามไม่มีด้วย โอ้โห ไปโอ้โห หมุนนานจังเลยเออวายคู่หมุนนานแล้วได้วายคู่ก็โอเคอู้แตกน้อยเกินสองสองมาเฉยแล้วก็อะไรต่อวะอู้ภาษาจีนดูภาษาจีนสีแดงภาษาจีนสองสีอ่ะอุ้ยวายคู่วายคู่อย่างงี้แล้วก็สาม ไม่มีโอ้โหจะได้อยู่อู้เสียดาย โอ้โหเอ้ย โอ้เรียบร้อยโอ้โห มาดิพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว มา มาวายคู่จากนี้ ห้าขีดระเบิดไปหนึ่งที อะไรต่อโอ้โห ไม่มีอะไรต่อ โอ้โหหมดเร็วเกินว่ะ ภาษาวายคู่มานะน่าจะวายคู่สองสามรอบติดสองขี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 ดสองกลม โอ้โหไม่มีอะไรสักตัวเลยไม่มีคู่กันเลย เหมาแถวเลยเหมาแถวของใครของมันไอ้ห่าเอ้ยดู เอ้ยสามรอบด้วยเออมา สองกลมมาสองกลมมาจังหวะนี้สองขีดไหลไปสองขีดไหลไปโอ้โหวายได้ใช้ไหมโอ้โหวายสองตัวยังไม่ได้ใช้ โอ้โห ไม่เป็นประโยชน์เลยไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์เลยห้าขีดไป ห้าขีดไปแล้วก็ อะไรต่อวะไม่มีอุ้ยมีอยู่มา หมดยังหมดยังเรียบร้อยสองขีดช่องแรก โอ้โหเป็นห้าขีดมาโอ้โหน่าจะเป็นสองขีดว่ะช่องแรกว่ะ สองขีดช่องแรกมานะสวยเลย อือหือ รอบสุดท้ายมารอบสุดโอ้โหหมดละ โอ้จบที่เท่าไหร่วะเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบสาม อือหือ
东园一点红。
ถ้าอยู่ได้ที่เดียวไม่ค่อยเยอะมา ไม่ไหวอย่าฝืนนะกูเนี่ยไม่ไหวอย่าฝืน ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนไม่โอ้โหอย่าเกลือดิโอ้เกลืออะไรขนาดนั้นเออแตกบ้างโอ้โห กดเป็นเหงากดเป็นเงียบเลยไอ้บ้าโอ้โหไอ้ชาย มาวายคู่ วายคู่มาสาม สามมาแล้วก็สองเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห เออ ให้มันไหลบ้างเถอะ อ่านี่กะจะเหงาจะเงียบกันอย่างเดียวเลย โอ้โห ไม่มีอะไรให้หวือหวาเลยกูไอ้เหี้ย เหมือนเอาตังมาละลายน้ำเล่นน่ะไอ้ห่า เอ้ยมาสองกลมสองกลมไหลไปสองขีดอู้หูสองขีดขาดช่องสองว่ะ อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยโอ้โห โอ้ยนี่โน นิดเดียวเองโอ้โห ไหลนิดเดียวเองวะอะไรวะน่าจะไหลเยอะกว่านี้น่าจะไหลเยอะกว่านี้มา น่าจะไหลเยอะกว่านี้แล้วก็ห้าขีด อืมห้าขีดตรงกลางไม่มีสักตัว ไอตอนไม่อยากได้นะมาเยอะที่บ้านเลยห้าขีดเนี่ย ตอนอยากได้นะโอ้โหทั้งหน้าทั้งตัวเดียวก็ไม่มี ตัวเดียวก็ไม่มีจังหวะนี้จังหวะนี้ห้าขีดไหลไป อืม อยู่ไกลเกินว่ะไม่แตกอะไรอยู่ข้างหลังวะ ห้ากลมมาห้ากลมมาสองขีดไป อืม ไม่มีเลย มา ถ้ามัน โอ้โห โอ้โหกำลังจะบอกว่าถ้ามันลดลงไปเหลือหนึ่งพันนะจะหยุดนะโอ้โหมาเร็วว่ะ มาดิมาอะแตกไม่แตกกูก็หยุดแล้วอะ เอ้ยมาสองขีดอุ้ยสองขีดไม่มาว่ะ วายคู่สักสองสามรอบสิวายคู่ติดต่อกันวายคู่ติดต่อกันสองกลมสองกลมโอ้โหหมดแผงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห สวยจัดสวยจัดไหลไปเลยสองสองอู้วายคู่วายคู่หมดแผงแล้วก็ เรียบร้อยเลยโอ้โหวาย โอ้โหไหลไปสองขีดดิสองขีดดิอือไม่มี โอ้โห มาพันสาม โอ้โหยี่หกไม้มา เฮ้ยเอ้ยขออีกลูกหนึ่งเลยอ่ะขออีกลูกหนึ่งเลย ขออีกลูกหนึ่งเลยขออีกลูกหนึ่งเลย อย่าอย่าใจเย็นขออีกลูกหนึ่ง ขออีกลูกหนึ่งขอโอ้โหหยุดเรียกันเอ้ยยัง มีวะโอ้โหไม่มีให้ลุ้นเลย ขออีกลูกหนึ่งก็ไม่ได้โอ้โหฮ่า แม่แม่หวายคู่อย่างนี้ หวายคู่อย่างนี้หมดหน้าไปหนึ่งทีภาษาจีนมีไหมภาษาจีนไม่ไหลว่ะโอ้โหสองกลมสองกลมสองกลมมาอย่างนี้เรียบร้อยสองขีดไม่โอ้โหหมดก่อน อือหือเดี๋ยวได้ใช้วายคู่ไม่มี โอ้ย มันไม่แตกว่ะมันไม่แตกมาอีกสี่รอบ สี่รอบยังไงสี่โอ้โหดู มาสองไอ้สอง ห้า หามาเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหวายโอ้โหไม่ได้ใช้ อือหือ วายทั้งสามตัวไม่ได้ใช้โอ้โหเสียดาย มา รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายโอ้โหหมดเร็วเกิน อืม โอ้ยน่าจะได้ฟรีเกมเพิ่มนะเมื่อกี้นะ โอ้โหกำลังมาเลยว่ะโอ้โหสองพันสี่ โคตรเอาโอ้โหกว่ากูจะปั่นขึ้นนะไอ้ชาย โอ้โหปั่นได้เป็นแทบตายโอ้โหมากูปั่นเสียวเสียวไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห
这班嘛，大么是那样子。
เรียบร้อยกูเรียบร้อยอือหือ มาว่ะมันกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้วไอ้ลูกรักฉันกลับมาแล้วโอ้โหมา พอดีกว่าหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะโอ้สวัสดีครับผม มาจัดเลยมาโอ้โห